สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับโต๊สครับ ตอนนี้ผมก็มี Pocky baked cheesecake นะครับผม with real cheese ก็คือเป็นชีสแท้ๆนะครับ ก็คือเป็นชีสที่แบบกินกับพวกทางเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้ชีสแบบเนยแข็งนี่ก็เนยแข็งนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้มันมันออกทางเบเกอรี่อ่าและนี่ครับด้านข้างครับ อ่าโอเค ด้านนี้ นี่ครับผม Limited Edition ด้วยนะครับ Pocky กลิ่น baked cheesecake นะครับผม อ่า ว่าแล้วก็ลองหยิบมารับประทานกันเลยดีกว่าครับ นี่ เน้นๆเนี่ยครับ โอ้โห อื้อหือ ฟินมากๆ บอกเลย อร่อย มันมันไม่ได้เค็มแบบจี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้น มันไม่สีส้ม มันมันชีสเหลืองๆ มันมันมีความหวานความหอม เหมือนกินแบบเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมมีเซอร์ไพรส์ครับ พอดีผมมีชีสของแมคโดนัลล์ผมขอขอบคุณนะแมคโดนัลล์ด้วยครับ เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ นะรับประทานแล้วถ้าเอาเนี้ยจุ่มลงไปในชีส โอ้โห นี่ครับ จุ่มเข้าไปอย่างเงี้ยครับ โอ้โห จะขนาดไหน สองชิ้น แล้วชีสอยู่แล้วด้วยนะ แล้วกินกับชีสอันนี้นะ อืมรสชาติจะละเลียดมากกว่าเดิมอีก บอกไว้ก่อน อือหือนะอือหืออร่อยอีกแบบหนึ่งเลยอะครับ ใช่ แต่ธรรมดาก็อร่อยนะ นี่เอาไปจุ่ม dip ชีสอย่างนี้ยังอร่อยอีกครับ อร่อยมากกว่าเดิมด้วย อื้อหือไม่สะใจครับ เอาสามแท่งงั้นเอาด้านนี้จิ้มก่อน นี่โทษทีครับเรียบอย่างเงี้ย อืมก็อร่อย แล้วจุ่มอย่างนี้ก็อร่อย อืมนี่ครับ เน้นๆอย่างเงี้ยครับ อือหือโอ้โห อร่อยมากกว่าเดิมอีกนะครับ อือหือสะใจมากๆที่มาเปล่าก็อร่อยครับ อือหือโอเคขอบคุณมากครับ อืมนี่ครับ ต้อง Pocky กลิ่น baked cheesecake นะครับผมใช่อย่าลืมลองหาซื้อมารับประทานกันนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้กินกับโต๊ดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ